สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูก็จะมาอธิบาย ใบงานที่ได้มอบหมายให้นักเรียนไปสำหรับสัปดาห์นี้ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับใบงานที่ได้มอบหมายให้นักเรียนไปนั้นเป็นเรื่องบทบาทของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ในระบบนิเวศของเราเนี่ยสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยเขาจะทำหน้าที่แตกต่างกันไป ซึ่งจะแบ่งได้เป็น 3 ประเภทคือ 1. สิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิต สิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ สิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ นั้นหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์แสงเองได้ เขาจะใช้สารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ในการสร้างอาหารนะคะ ซึ่งมันจะพบได้เฉพาะสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชเท่านั้นนะคะ ต่อไปสิ่งมีชีวิตประเภทที่ 2 ในระบบนิเวศที่ทำหน้าที่เป็นผู้บริโภค ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยเขาไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เขาจะได้รับอาหารก็ต่อเมื่อเขากินอาหาร ซึ่งอาหารนั้นก็คือผู้ผลิตนั่นเอง เราสามารถแยกสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บริโภคได้ออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเรียกว่าผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคพืชก็คือสิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหาร กลุ่มที่ 2 ผู้บริโภคสัตว์ ผู้บริโภคสัตว์ก็คือสิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์เป็นอาหาร และกลุ่มที่ 3 ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ ซึ่งหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่บริโภคพืชก็ได้ หรือกินสัตว์เป็นอาหารก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูกลุ่มที่ 3 บทบาทของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกลุ่มที่ 3 เราจะเรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่า ผู้ย่อยสลาย ผู้ย่อยสลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะต้องย่อยสลายสารอินทรีย์ แล้วดูดซึมเอาสารอินทรีย์เหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งจะได้แก่พวกเห็ด รา เชื้อรานั่นแหละค่ะ แล้วก็ฝังใจนะคะ ทีนี้ <coughs> เมื่อสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศมีบทบาทและหน้าที่แตกต่างกันไป เขาก็จะเกิด การถ่ายทอดพลังงาน ซึ่ง การถ่ายทอดพลังงานนี้จะออกมาในรูปแบบของการบริโภคเป็นลำดับขั้นตอน ซึ่งหมายถึงว่าการกินต่อกันเป็นทอดๆนั่นเอง และการกินต่อกันเป็นทอดๆนี้จะเรียกว่าห่วงโซ่อาหาร จากภาพตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า มีสิ่งมีชีวิตอยู่ 4 ชนิด คือข้าว ตั๊กแตน กบ และเหยี่ยว ซึ่ง แต่ละตัว เขาก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันไป ต้นข้าวก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ผลิต เพราะต้นข้าวเป็นพืช สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ และตั๊กแตน นักเรียนจะเห็นว่าตั๊กแตนเนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตลำดับแรกที่มากินข้าว เมื่อตั๊กแตนมากินข้าว เขาก็จะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 ที่กินข้าว จากนั้น กบก็จะมากินตั๊กแตน และเหยี่ยวก็จะมากินกบต่อ ซึ่งการกินต่อกันเป็นทอดๆเนี้ยเขาจะเรียกว่า ห่วงโซ่อาหารนั่นเอง ทีนี้มาดูคำสั่ง มาดูใบงานนะคะ คำสั่งในใบงานเนี่ย คุณครูให้นักเรียนเลือกสิ่งมีชีวิต ไปสร้างห่วงโซ่อาหาร และที่สำคัญคือต้องกำหนดบทบาทของสิ่งมีชีวิตให้เขาด้วย มีวงเล็บด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องวาดรูปเอง แล้วเอาสิ่งมีชีวิตมาจากไหนล่ะ คุณครูกำหนดสิ่งมีชีวิตมาให้นักเรียนแล้ว มีทั้งหมด 16 สิ่งมีชีวิตนะคะ ทีนี้บทบาทหน้าที่ของเขาก็จะมีทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์ และผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ มาดูตัวอย่างการทำใบงานกันนะคะ อันนี้คือห่วงโซ่อาหารอันแรก ให้นักเรียนทุกคนใช้ห่วงโซ่อาหารข้อที่1เนี่ยเหมือนกันเลย ทำตามคุณครูไปเลยเนาะ ห่วงโซ่อาหารอันแรก หรือทุกห่วงโซ่อาหารจะต้องเริ่มด้วยสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตนะคะ ซึ่งผู้ผลิตมีอะไรบ้าง ก็ได้แก่พืชนั่นเอง จากใบงานหรือจากสิ่งมีชีวิตที่ครูกำหนดให้ ครูเลือก ต้นข้าวเป็นผู้ผลิต เพราะฉะนั้นบทบาทของต้นข้าวก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตนั่นเอง จากนั้นนักเรียนก็เลือกสิ่งมีชีวิตที่จะมากินข้าว เป็นสิ่งมีชีวิตใดก็ได้นะคะ ของคุณครูเลือก ตัวหนอน ตัวหนอนมากินข้าว ทีนี้เรากำหนดบทบาทให้ตัวหนอน ตัวหนอนเป็นผู้บริโภคใช่ไหมคะ แต่ผู้บริโภคเนี่ยมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน ตัวหนอนจัดเป็นผู้บริโภคพืชค่ะ นักเรียนก็ใส่ในบทบาทของตัวหนอนว่าเป็นผู้บริโภคพืช ต่อไปคุณครูเลือกไก่มากินตัวหนอน ไก่กินอาหารได้ กินรำก็ได้ กินตัวหนอนก็ได้ เพราะฉะนั้นบทบาทของไก่ก็คือผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์นั่นเอง ส่วนรูปสุดท้ายคุณครูเลือกงูมากินไก่ งูเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์ด้วยกันเองเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นบทบาทของเขาก็คือผู้บริโภคสัตว์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนได้ศึกษาใบงานแล้ว ดูคลิปวิดีโอแล้ว ถ้านักเรียนลองทำดูแล้วไม่เข้าใจยังไง นักเรียนไลน์กลับมาหาคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบเนาะ สำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย